คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักการเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแล้วนะครับเลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน พฤษภาคมนะครับก็ใช้สูตรเดิมนะครับนั่นคือ ใช้สูตร รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็ เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ ก็คือรางวัลที่หนึ่งนะครับใช้หลัก ใช้หลักหมื่นกับหลักพันนะครับใช้หลักหมื่นหลักพันบวกด้วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับหลักสิบนะครับบวกกันเนาะ ก็แปดบวกห้า ได้สิบสามนะครับบวกสองได้สิบห้านะครับ ได้สิบห้า ก็ ใช้เลขห้านะใช้ตัวท้ายเนาะ บวกเพิ่มไปสามแต้มนะครับเป็นแปด แล้วก็บวกไปทีละหนึ่งนะครับเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ลดลงมาหนึ่งแต้มนะครับ ก็จะได้สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ส่วน อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ใช้รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็เลขท้ายสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็ใช้หลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักสิบ แล้วก็เลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งใช้ หลักหน่วยนะครับ ก็นำมาบวกกันนะครับหกบวกสี่บวกแปดเนาะ หกบวกสี่บวกแปดได้สิบแปดนะครับก็ยกแปดมานะครับเอาเลขท้ายอย่างเดียว นะครับ ใช้เลขท้ายอย่างเดียว แล้วก็บวกไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ ลดหนึ่งแต้มก็จะได้เจ็ดนะครับนี่ครับคือเจ็ด แล้วก็ ใช้ ใช้หลักที่ สี่นะครับห้า หกนะครับ สี่ ห้า หกก็คือศูนย์ หนึ่ง สองนะครับยกมาก็ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สี่ ห้า หก ใช้หลักที่สี่ ห้า หกเนาะ ก็จะได้เลขศูนย์ หนึ่ง สองนะครับยกมานี่นะครับ แล้วก็อีกอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ใช้หลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามนะครับก็ยกมานะครับสี่ ห้า แปด สำหรับในงวดนี้นะครับ เลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ก็ จะได้เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปดนะครับ สอง สี่ ห้า แปดแล้วก็มาดูงวดที่แล้วนะครับว่า หลุดหรือไม่นะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับ ประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมนะครับคือเดือนห้าเนาะ เลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับก็ก็จะได้มาเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับ ผลปรากฏว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวนะครับออกมาหก สี่ สองครับ ผลปรากฏว่า เลขสองกับเลขสี่นี่เข้านะครับ สูตรนี้ ใช้ได้เลยนะครับยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับ ก็มาดูงวดนี้ว่าจะหลุดหรือไม่อย่างไรนะครับจะหลุดไหม สำหรับในงวดนี้ประจำวันที่สิบหกเดือนห้านะครับสำหรับใครที่มี มีเลขเด็ดมาจากไหนนะครับเลขเด็ดดังๆมาเราก็ลองมาเทียบดูครับกับ กับนี่ดูนะครับว่า มีตัวเลขในนี้ไหมถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ ซื้อไว้นะครับก็ติดไว้นะครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งถ้าไม่มีก็ อาจจะลดลงครึ่งหนึ่งหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับก็ ก็จะมาดูเลขเด่นล่างเนาะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคท่านทุกๆท่านนะครับโชคดี เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ